สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ดู intro กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาของเจ้า TriTra Cube Shield Net เนี้ยหน้าตามันจะเป็นยังไงแบบชัดๆกันนะครับ สินค้าตัวนี้มันจะอยู่ในถุงแบบนี้นะครับอ๋อก่อนหน้านี้มันก็คือจะอยู่ในกล่องแบบนี้ อันนี้มันเป็นของผมที่ใช้งานมาแล้ว มันก็จะอยู่ในถุงแบบถุงผ้าแบบนี้เลยนะครับ มีสกรีนโลโก้ โอเค อันนี้จะเป็นหน้าตาของเจ้า TriTra Cube Shield Net นะครับ ลักษณะการเก็บของมันมันจะเป็นแบบพวงกุญแจแบบนี้เลย ร้อยๆมาอยู่ในห่วงสลิงนะฮะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ตรงห่วงสลิงนี่เราก็แกะง่ายๆครับ หมุนเอา นะนิดนึงโอเค แกะออกมาแล้วก็ดึงออกไว้เลย หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้ จะประกอบไปด้วย ซี่ตะแกรงนะครับ ทั้งหมด 7 ซี่ แล้วก็จะมีแผ่นบังลมทั้งหมด 4 ซี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ แต่นี้มันดูเก่าไปหน่อยเพราะว่าใช้งานไปแล้ว โอเค วิธีประกอบมันก็เหมือนเดิมครับผม เราจะเอาด้านที่มันเป็นแพรลายอยู่ด้านนอกครับ เดี๋ยวเราประกอบให้ดูครับ โอเค หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เอาคิ้วหน่อย เดี๋ยวมาวางใส่เจ้าคิ้วดู พอประกอบเสร็จแล้วเราก็เอามาวางใส่คิ้วได้เลย ก็คือจะเป็นบังลมนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวซี่ตะแกรงนี้วางตามร่องซึ่งฉลุไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วางง่ายครับ พอประกอบเสร็จแล้วครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลย ดูเท่ดูดุดันครับ ดูแข็งแรง ลองวางของดู ก็ เก๋เท่ไปอีกแบบครับ วัสดุของเจ้าตัวนี้จะเป็นสแตนเลส 304 100% เหมือนเดิมครับ โอเค สวยและดูแตกต่างจาก คิ้วปกติหรือตัวบังลมแบบแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบชุดเดียวจะเป็นชุดเดียวที่ครบเลยนะครับ เป็นตะแกรงแล้วก็เป็นตัวบังลมในตัวด้วย เดี๋ยวผมจะมาลอง โชว์จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมันให้ดูนะครับ ก็คือการเก็บ ของมันก็ง่ายมากเลยเราก็เอาเส้นสลิงเดิมอะครับ มาแล้วเราก็ร้อยมันเข้าไปเลย ร้อยมันไปเลยครับ ตามรู ปั๊บ ได้แล้วแบบนี้ ส่วนตัวนี้เราก็ถอดประกอบร้อยเข้าทีละชิ้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนดีกว่า ครับพอร้อยเข้ามาเสร็จแล้วเราก็หมุนสลักเข้าของมันนะครับ เท่านี้เองง่ายมาก เก็บเป็นระเบียบด้วย เท่ๆไม่เหมือนใครครับ จัดว่าสวยงามและดูแตกต่างอย่างมีสไตล์จริงๆครับผม โอเค วันนี้ผมก็ขอจบการแกะกล่องและสอนวิธีใช้เจ้า TriTra Cube Shield Net เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ และส่วนลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากสั่งซื้อนะครับ สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook IG TriTra Camping นะครับ หรือสั่งซื้อได้ทาง Shopee ให้ search คำว่า TriTra Camping นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากจะเห็นของจริง อยากจะจับหรืออยากจะลองประกอบลองต่อมันดูเนี่ย สามารถไปตามร้าน dealer ได้นะครับ ที่ใกล้บ้านท่านเดี๋ยวจะขึ้นร้าน dealer ให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปมา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ